สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนเลยนะครับ พบกับผมนาย Justinated คนเดิม ในไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา Genshin Impact Official ได้ทำการไลฟ์สดอัปเดต patch สองจุดเจ็ด ที่ถูกเลื่อนมานานแสนนานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็คงจะมีใครหลายๆคนที่พลาดไม่ได้ดูไลฟ์หรือว่าหลุดประเด็นสำคัญสำคัญบางประเด็นไป เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสรุปเนื้อหาไลฟ์ของ สองจุดเจ็ด กันครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราพร้อมกันแล้วเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับ กับสรุปสั้นๆไลฟ์ Genshin สองจุดเจ็ด ครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการหาคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้จะได้เห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ และก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเพชรทั้งแบบแพ็คแล้วก็แบบรายเดือน ที่สะดวกและก็ปลอดภัย โคด้าช็อปเนี่ยเป็นคำตอบของคุณได้นะครับ ได้รับรองจากทาง Genshin Impact Official เลยทีเดียวครับ แค่เพื่อนๆคลิกลิงก์ใต้ description เลือกเกม Genshin Impact กรอก ยู ไอ ดี แล้วก็เลือกเซิร์ฟเอเชียเลือกแพ็คเติมเงินที่ต้องการ เลือกวิธีการเติมเงิน ซึ่งอันเนี้ยรองรับหลายช่องทางมากเลยครับ ทั้ง LINE Pay True Money Wallet ระบบธนาคาร บัตรเครดิต บัตรเดบิต และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ หลังจากนั้นกรอกอีเมลที่ต้องการจะให้ส่งใบเสร็จไป เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็ได้เพชรเข้า ไอ ดี ของเพื่อนๆแล้วครับ ง่ายๆ แล้วก็ไม่ใช้ ไอ ดี Password ในการเติมเลยด้วย รับรองความปลอดภัยแน่นอนครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆคงอยากจะรู้กันคงจะเป็นตู้กาชาประจำ patch สองจุดเจ็ด นี้ใช่ไหมครับสำหรับ patch สองจุดเจ็ด นี้ในครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นตู้กาชาของตัวละครใหม่อย่าง yelan แล้วก็การ rerun ครั้งที่ สาม ของ xiao รีรันอาคอนคนใหม่ครับ โดยแน่นอนว่าในเมื่อมีตัวละคร ห้า ดาวตัวใหม่มา อาวุธ ห้า ดาวชิ้นใหม่ก็จะตามมาด้วยเช่นกันนั่นก็คือธนูประจำตัวของ yelan นั่นเองครับ อย่างตัวของเอควาซิมูลากรานั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าดีไซน์เนี่ยสวยบาดใจทีเดียวครับส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นตู้กาชาเดียวของตัว itto ที่จะมาพร้อมกับตัวละครสี่ดาวตัวใหม่ประจำตู้อย่างตัวของคิคุชิโนบุนั่นเอง ใครที่มาไม่ทัน itto ในรอบที่แล้วเนี่ยรอบนี้เนี่ยเป็นโอกาสของทุกคนแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าพลาดกันนะ และนอกจากในไลฟ์จะประกาศตู้ตัวละครประจำ patch ไปแล้วเนี่ยยังมีการอธิบายความสามารถของตัวละครใหม่ทั้งสองตัวแบบสั้นๆด้วยนะสำหรับตัวละคร yelan เนี่ยทางพี่หอยได้บอกคอนเซปต์ตัวละครไว้กว้างๆว่า yelan จะเป็นตัวละครธาตุน้ำที่เน้นกด skill ทำ damage ทิ้งไว้ในสนาม ก่อนที่เราจะสลับไปเล่นตัวอื่นครับ แล้วจากนั้นจึงค่อยสลับกลับมาทำ damage ภายหลังจากการชาร์จโจมตีปิดท้าย ส่วนชิโนบุเนี่ยจะเป็นตัวละครสาย support healer เน้นฟื้นพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีม โดยมี mechanic หลักในการเล่นกับเลือดน้อยๆคล้ายๆกับฮูเต๋านั่นเองครับก็ต้องมาลองดูกันครับว่า สอง ตัวละครนี้จะเข้ามาพัฒนา meta ของเกม Genshin Impact มากน้อยแค่ไหน ซึ่งก็เหมือนกับทุกๆครั้งเลยครับว่าช่องของเราเนี่ยจะไม่พลาดทำซีรีส์ดาวหรือกาวเพื่ออัปเดตข้อมูลในเชิง meta สำหรับ สอง ตัวละครนี้อย่างละเอียดยิบอย่างแน่นอนครับใครไม่อยากพลาดเนี่ยก็อย่าลืมกด sub กันไว้ด้วยนะ ความปังของทั้งสองตัวละครเนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทาง Genshin Impact ยังแคร์ความสนุกของสายในเรื่อง โดยการจัดเรื่องราวความสนุกของทั้งสองตัวละครมาแบบจัดเต็มด้วยนะครับสำหรับ yelan เนี่ยจะมาพร้อมกับ Story Quest ของตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆต้องใช้กุญแจสีม่วงแลกมาเล่นนะ ส่วนชิโนบุเนี่ยจะมาในแนวของ Hangout Event ซึ่งใครที่ถูกใจดีไซน์ของน้องเนี่ยก็อย่าลืมแวะไปเดินเที่ยวกับน้องในกิจกรรม Hangout ด้วยนะครับ ทีนี้มาต่อกันที่แหล่งเพชรแหล่งใหญ่ของ patch สองจุดเจ็ด กันบ้างครับ นั่นก็คืออีเวนต์ประจำ patch นั่นเอง ซึ่งนอกจากจะน่าสนใจแล้วของรางวัลยังมีเยอะแยะมากมายอีกด้วยนะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมหลัก Perilous Tale ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มาพร้อมกับ Archon Quest หรือว่าเนื้อเรื่องหลักของเกม Genshin Impact ครับ ซึ่งใน part นี้จะเป็นการตะลุยเหมืองคาซึมกันต่อจากคราวที่แล้ว ส่วนว่าใต้เหมืองคาซึมเนี่ยจะมีความลับอะไรซ่อนไว้อยู่ อันนี้คงต้องรอตามกันในกิจกรรมรอบนี้ครับ โดยกิจกรรมที่เราจะได้เล่นใน Perilous Tale ในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการตะลุย dungeon ครับ ซึ่งในกิจกรรมจะมีตัวละครให้เราทดลองเล่นกันด้วย โดย dungeon ในครั้งนี้เนี่ยจะมีห้องทั้งหมดรวมทั้งสิ้น หก ห้องครับ เพื่อนๆจะต้องจัดทีมมารับมือกับ dungeon ต่างๆในแต่ละห้อง โดยเมื่อจบห้องแต่ละห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องจัดทีมใหม่ แล้วก็อาจจะมีบางตัวละครที่ถูกแบนไม่ให้เล่นครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการวัดกึ๋นในการจัดทีมของเราเลย แล้วก็ท้ายที่สุดเพื่อนๆก็จะได้รับรางวัลใหญ่เป็นตัวของธนู Fading Twilight พร้อมกับการขัดเกลาครบ ห้า ขั้นไปใช้งานฟรีๆด้วยครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เพียบพร้อมไปทั้งเนื้อเรื่อง ความสนุก แล้วก็รางวัลใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆจะพลาดไม่ได้เลยนะ หลังจากจบกิจกรรมใหญ่ทาง Genshin Impact เนี่ยยังมีกิจกรรมย่อยอีก สาม กิจกรรมให้เพื่อนๆได้สนุกกันตลอดทั้ง patch ด้วยนะครับ ทั้งกิจกรรมกำจัดโคลนในเหมืองคาซึม กิจกรรมกดจังหวะตามเสียงเพลง แล้วก็กิจกรรมเอาใจสายการน้ำชาอย่างการสร้างหุ่นยนต์ประดับบ้านครับ ซึ่งทั้ง สาม กิจกรรมนอกจากจะมีความสนุกแล้วยังมี Primogem แจกอีกเพียบเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวช่วงกิจกรรมมาผมจะทำไกด์กิจกรรมไว้ให้นะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลยครับว่าจะพลาดเพชรกันยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้ครับ และก็ท้ายที่สุดทาง Genshin Impact เนี่ยยังแคร์คุณภาพชีวิตของผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ ต่อจากนี้ไป dungeon level สูงๆเนี่ยจะมี challenge เพิ่มเติมให้ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถทำตามเงื่อนไขของ dungeon ได้ ทีมของเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ buff บางอย่างในการลง dungeon นั้นๆด้วยครับ ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นใหม่ที่เลเวลน้อยๆเนี่ยสามารถท้าทาย dungeon level สูงๆได้ง่ายขึ้น แต่นอกจากนี้ในหน้าของการอัพพรสวรรค์แล้วก็ artifact เนี่ยยังมีการแสดงข้อคำแนะนำในการอัพพรสวรรค์แล้วก็การใส่ artifact มาให้ด้วยนะครับ โดยทาง Genshin เนี่ยเขาจะโชว์เป็นค่าทางสถิติเอาไว้ตามที่คนทั้งโลกเนี่ยเลือกใช้กันครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ต่อจากนี้ไปเนี่ยก็คงปั้นตัวละครกันได้ง่ายขึ้นระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ เอาละครับและนั่นก็คือทั้งหมดของข้อมูลสำคัญในไลฟ์การอัปเดต แพทช์ สองจุดเจ็ด ครับ นอกจากนี้ในไลฟ์ยังมีการแจก Primogem อีก สามร้อย Primogem อีกด้วยนะ ซึ่งจะมีระยะเวลาในการใช้โค้ดที่จำกัดนะครับ ยังไงใครที่พลาดไลฟ์ไปก็สามารถเอาโค้ดใน description ใต้คลิปไปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ partner ของเรา Coda Shop ด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาร้านเติมเพชรที่สะดวกและก็ปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้ร้านเดียวเลยนะ ลิงก์เติมเงินของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดของทุกคนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ